เหรียญที่ระลึกสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่เจ็ดสิ้นพระชนม์นะครับ สมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่เจ็ดมีพระนามเดิมว่าบานาบา นิโกลอมาเรียลุยจีกิอารามอนตินะครับ ทรงประสูติที่ประเทศอิตาลีครับ ทรงดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาองค์ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ของศาสนจักรโรมัน catholic ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม คศหนึ่งเจ็ดสี่สอง จนกระทั่งสิ้นพระชนม์วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม คศหนึ่งแปดสองสาม ครับ ขณะที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสในปีคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับ ทำให้เกิดรัฐบาลที่ต่อต้านนักบวช ต่อต้านเพื่อมุ่งหวังผลทางการเมืองครับ กองทัพภายใต้คำสั่งแม่ทัพนโปเลียนได้บุกเข้าไปในโรมแล้วก็จับพระสันตะปาปาปิอุสที่หกนะครับ ไปเป็นนักโทษในฝรั่งเศสครับ แล้วก็ทรงสิ้นพระชนม์ในปีคศหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ครับ หลังจากตำแหน่งพระสันตะปาปาว่างลง หก เดือนนะครับ เข้าสู่ปีคศหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ เกียรามอนติก็ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นพระสันตะปาปาองค์ใหม่ พระนามว่าพระสันตะปาปาปิอุสที่เจ็ดนะครับ พระสันตะปาปาปิอุสที่เจ็ดนี้ทรงมีพระจริยวัตรที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ มีบุคลิกอ่อนโยน แต่มีหลักการที่มั่นคงครับ เป็นผู้รักสันติ แล้วก็พยายามรักษาความเป็นกลางทางการเมืองในยุคที่ยุโรปเนี่ยเต็มไปด้วยความขัดแย้งนะครับ เมื่อรู้ถึงปีคศหนึ่งแปดสองสอง นะครับ พระสันตะปาปาปิอุสที่เจ็ดเนี่ยมีอายุครบ แปดสิบ ปี แล้วก็พระสุขภาพของพระองค์ก็ถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในวันที่ หก กรกฎาคม ปี หนึ่งแปดสองสาม นะครับ พระองค์ทรงกระดูกสะโพกหักจากการล้มในบ้านพัก แล้วก็เมื่อล้มแล้วนะครับ ก็ป่วยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ แล้วก็ไม่นานนักก็ทรงสิ้นพระชนม์ครับ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของชีวิตนะครับ พระองค์ก็มักจะหมดสติแล้วก็พึมพำชื่อเมืองต่างๆ ที่ถูกส่งไปโดยกองกำลังฝรั่งเศสนะครับ โดยมีพระคาร์ดินัลรัฐมนตรีต่างประเทศ เออร์โกเล่ คอนซาวีนะครับ อยู่เคียงข้างครับ สุดท้ายพระสันตะปาปาปิอุสที่เจ็ดก็เลยสิ้นพระชนม์วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หนึ่งแปดสองสาม เวลาตีห้านะครับ พระศพของพระองค์เนี่ยถูกฝังไว้ที่ถ้ำวาติกันเป็นช่วงสั้นๆนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ถูกนำไปฝังไว้ในที่อนุสาวรีย์ในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นะครับ ประเทศนครรัฐวาติกัน คำว่าเซนต์ปีเตอร์นี้นะครับ ก็คือชื่อพระสันตะปาปาองค์แรกที่ได้รับสืบทอดมาจากพระเยซูนั่นเองครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ สร้างเป็นที่ระลึกในการสิ้นพระชนม์ของพระสันตะปาปาปิอุสที่เจ็ดนะครับ เป็นเหรียญทองแดงมีขนาดใหญ่เลยครับ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เหรียญนี้ผมได้มาเป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ จากพ่อค้าท่านหนึ่งนะครับ ในกลุ่มเฟซครับ ผมเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็สภาพดีมากๆนะครับ ผมจำไม่ได้ราคาแต่ว่าเป็นหลักพันนี่แหละครับ จำไม่ได้ว่ากี่พัน แล้วก็ส่งไปเกรดที่บริษัท เอ็น จี ซี ที่ต่างประเทศนะครับ ที่ฮ่องกง แล้วก็ได้เกรดนี้มาถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจมากครับ และคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญเดียวในระบบ เอ็น จี ซี ด้วยครับ เพราะว่าลองหาจากที่อื่นแล้ว หมายถึงว่าลองหาเหรียญอื่นๆแล้วนะครับ ใน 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 เอ็น จี ซี ก็ไม่ ไม่ปรากฏครับ โอเคครับ ถ้างั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ